อันนี้เป็นเป็นทางออกของคุณทรัมป์ที่ผมคิดว่า ดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าคิดในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเอาเอาในมุมมัวแต่ไปมุ่งเล่นจีนเรื่อง tariff เนี่ยมีแต่เจ็บกับเจ็บ
ไม่พลาดทุกโอกาสการลงทุนกับ Morning Brief
ก็คือเรื่องของ TikTok เนี่ยนะครับอาจจะเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่จะทำให้สหรัฐกับจีนเจรจากันได้ราบรื่นหรือว่าไม่ราบรื่นนะครับโดยตอนนี้ครับคุณทรัมป์เนี่ยได้ลงนามในคำสั่งของประธานาธิบดีเพื่อจะขยายเวลานะครับในการพิจารณาก่อนที่จะแบน TikTok ออกไปเป็น เจ็ดสิบห้า วันครับแล้วก็ออกมาบอกว่าเอ่อจะต้องให้ชาวอเมริกันนะครับเข้ามาถือครอง TikTok อย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณทรัมป์ก็ออกมาพูดนะครับว่าจะเปิดทางให้มหาเศรษฐี elon musk หรือว่าคุณแลรี่ อีเลสันครับจาก Oracle เข้ามาซื้อ TikTok ก็ได้โดยจะต้องให้ความร่วมมือกับรัฐบาลสหรัฐซึ่งการที่คุณทรัมป์ออกมาเปิดเผยชื่อสองคนนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเอ่อ favor หรือว่าให้ความชื่นชอบหรือว่าเปิดโอกาสให้สองคนนี้มากกว่าคนอื่นหรือเปล่านี่ก็เป็นการตั้งคำถามนะครับคุณทรัมป์ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าดีลนี้สำเร็จเนี่ยรัฐบาลก็จะได้ประโยชน์ไปด้วยครับ สถานการณ์ของ TikTok ตอนนี้นะครับถูกระงับการใช้งานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากปัญหาด้านความมั่นคงจากการประกาศใช้กฎหมายของคุณโจไบเดนครับแต่คุณทรัมป์เนี่ยก็ออกมาสั่งนะครับว่าจะขอขยายเวลาไปอีกเจ็ดสิบห้าวันโดยตอนนี้มีหลายคนนะครับที่สนใจจะเข้ามาซื้อ TikTok ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคุณแฟรงค์แมคคอร์ดคุณเควินโอเลลี่นะครับเจสซี่ทินสลีย์รวมไปถึง MrBeast ด้วยนะครับที่เป็นยูทูบเบอร์มีคนติดตามมากที่สุดในโลกครับก็อยู่ในกลุ่มของคุณเจสซี่ทินลี่นะครับบอกว่าอยากจะเข้าไปซื้อ TikTok ด้วย แล้วก็มีคนหลายกลุ่มครับที่แสดงความประสงค์ว่าอยากจะเข้าไปลงทุนนะครับไม่ว่าเป็น Amazon Oracle นะครับก็อยู่ในกลุ่มคนที่สนใจ Oracle ก็บอกว่าจะเข้ามาฟื้นฟูการใช้งาน TikTok นะครับ ส่วนท่าทีของ ByteDance ครับ ByteDance ก็ยังยืนยันอย่างชัดเจนนะครับว่าจะไม่ขาย TikTok แม้จะเผชิญกับเรื่องของกฎหมายเรื่องของการเมืองก็ตามแต่พอคุณทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูว่า ByteDance จะเปลี่ยนใจหรือเปล่าแล้วก็รัฐบาลจีนก็ดูเหมือนว่ายังไม่ต้องการนะครับให้มีการขายอัลกอริทึมของ TikTok ซึ่งก็ถือเป็นสินทรัพย์สำคัญของบริษัทในจีนออกไปให้กับคนอื่น ซึ่งคุณทรัมป์ก็บอกนะครับว่า TikTok เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่จะต้องให้ชาวอเมริกันเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนด้วยนะครับแล้วก็บอกว่า TikTok มีบทบาทสำคัญในการสร้างฐานเสียงของคนรุ่นใหม่ ที่ผ่านมาการพูดคุยนะครับยังคงดำเนินต่อไปแล้วก็มีหลายกลุ่มนะครับที่อยากจะเข้ามาร่วมลงทุนในครั้งนี้เนื่องจาก TikTok เนี่ยก็ถือเป็นแอปพลิเคชันที่ได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกามีคนใช้งานมากกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านคนทั่วประเทศนะครับและถ้าเกิดว่าดูคนใช้งานในโลกเนี่ยก็มีอีกหลายร้อยล้านคนเลยทีเดียวครับพี่ยง
ครับผมคิดว่าเรื่อง TikTok เอ่อ ซึ่งคุณทรัมป์เนี่ยก็พูด โยนออกมาแล้วนะครับว่าเอาไปพัวพันกับใช้เรื่องต่อรองนะถ้าไม่ขายก็จะโดน tariff จัดหนักนะครับอันนี้เป็นเป็นทางออกของคุณทรัมป์ที่ผมคิดว่า ดีมากเลยนะ เพราะว่าถ้าคิดในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยนะครับเอาเอาในมุมมัวแต่ไปมุ่งเล่นจีนเรื่อง tariff เนี่ยมีแต่เจ็บกับเจ็บเนาะถ้าถ้าเล่นกันหนักๆนะครับแต่ว่า สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรผลกระทบมันไม่ได้มันไม่ได้แบบน่ากลัวแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้นทำอย่างไรที่คุณทรัมป์จะเรียกว่านำส่งสิ่งที่พูดคุยสิ่งที่หาเสียงไว้นะครับในเรื่องของการเรียกว่า จัดการกับจีนในหลากหลายแง่มุมนะครับฉะนั้นก็ใช้เรื่อง TikTok ขึ้นมานะครับแล้วเรื่องนี้มันมันเป็น win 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 ของสหรัฐนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายมันแตกต่างกับเรื่อง tariff นะฉะนั้นถ้า คุณทรัมป์เนี่ยหยิบผลักดันเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยผมว่าเป็น move ที่ฉลาดมากนะครับแล้วก็ แล้วก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับกับฝั่งสหรัฐไปพอสมควรเลยทีเดียวเนาะโดยที่เราไม่ต้องทำ tariff หนักๆกันให้เจ็บกันทุกคนนะครับ
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด subscribe ช่องทาง Finnomena ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน หนึ่งล้าน subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แปดนาฬิกาห้านาทีรายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา Finnomena
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน